มื้อนี้ก็ได้ตำบักหุ่งกับต้มไข่สองหน่วยจ้ะ เบิ่งดูจ้ะเบิ่งถั่วงอกนางดูจ้ะ ถั่วงอกเฮ็ดเอง แล้วก็มีต้มจั่บฉ่ายแก้เผ็ดนำจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันที่นี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วจ้ะมื้อนี้นางกันได้อาหารแซ่บๆสู่พี่น้องกินคือเก่าจ้ะตำบักหุ่งเผ็ดๆมีไข่ต้มสองหน่วยจ้ะแก้เผ็ดแล้วก็นี่จ้ะ ถั่วงอกฝีมือนางเอกเองจ้านางก็เพาะใส่ถัง แล้วก็มีต้มจั่บฉ่ายเฮาต้มจั่บฉ่ายอันที่นางต้ม แล้วก็แบ่งใส่ถุงไว้ใส่ตู้แช่แข็งไว้นั่นล่ะจ้ะผักกับเฮาก็มีผักสลัดแล้วก็ ผักชีลาวจ้ะ มีต้นหอมป่นนำต้นหนึ่งแล้วก็ผักกาดขาวนี่นะจ้ะมาจ้ะมากินนำนางค่ะนี่ แซ่บๆคือเก่าแหละพี่น้อง แซ่บๆเผ็ดๆเลย นางจะฟังมื้อนี้นางไปโรงเรียน นางค่าเล่นโทรศัพท์นางเลยป้ายรถเมล์กับพี่น้อง เลยป้ายรถเมล์ไปตังหวาพุ่นน่ะไปบ้านเก่าพุ่นน่ะแต่ว่าเลยป้ายรถเมล์แล้วก็บ่แล้ว มื้อนี้ก็เผอิญเป็นมื้ออัน รถเมล์อัน คนขับรถเมล์ติดโควิดว่าซั่นจ้ะ รถเมล์มันก็เลยขาดขาดคนขับแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ารถเมล์ว่างจ้ะณธรรมดานางต้องถึงโรงเรียนแล้วเจ็ดโมงหน่อยๆเจ็ด เจ็ดโมงครึ่งสามสิบห้าจั่งซี้จ้ะนางต้องฮอดโรงเรียนแล้วลงป้ายรถเมล์แล้วแต่ว่าอันนี้ เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีนางได้นั่งทั้งรถเมล์จ้ะนางรอรถเมล์อยู่นั่นน่ะสี่สิบเอ็ดนาทีจ้ะพี่น้องรถเมล์บ่มา บ่แม่นว่าแต่นางคนเดียวเด้ อันน้องที่เรียนนำกันหั่นน่ะเขาอยู่คนละหมู่บ้านน่ะคนละเส้นทางเนาะรถเมล์ก็สายกันจ้ะเพราะว่าคนขับมันบ่พอแล้วก็เห็นอันโรงเรียนกลุ่มอันเก่าที่นางเรียนหั่นน่ะก็ส่งบอกครูพร้อมว่าฉันมาสายเด้อเพราะว่ารถเมล์บ่มาซั่นจ้ะ นักเรียนจอดป้ายได้ก็คือว่าขึ้นแน่นอัดอัดจังซี้นะจ้ะแหย่กันเขาถอยเข้าไปข้างในว่าซั่น มาจ้านี่มากิน เดี๋ยวนางสิเว้าต่อ ขานางน่ะจนเย็นเบิด คำแรกแห้งหมานจ้ะพี่น้องคำใหญ่ๆ อืม ดีแน่แต่ว่ามื้อนี้มันลบบ่หลาย ออกบ้านหั่นน่ะ ลบศูนย์องศาพออ่อนไปอยู่เทิงรถเมล์แล้วเห็นป้ายมันน่ะ สององศาจ้ะบ่ติดลบบัดนี้เนี่ย ถ้าติดลบคือมื้อก่อนมื้อนึงมันตายค่ะพี่น้อง มันติดลบคือมื้อวันจันทร์หั่นโอ้โอ้โอ้ย สี่สิบนาทีว่ามันบึดนึงเด้อค่ะพี่น้อง มันนั่งบ่นั่งเลยไปนั่งก็คือเก่าจ้ะ ก็ได้ท่าคือเก่าโลดหั่นน่ะ นางได้ไปเรียนศาสตร์น่ะยี่สิบนาที แซ่บๆค่ะพี่น้อง ตะกี้แม่นางอันปลูกผักบัวอยู่อันเลาะตะฟังโทงเนาะเลิกเรียน <coughs> เลิกเรียนตำบักหุ่งสิ ตำบักหุ่ง ใส่ถุงหิ้วเฮาเนาะ ถุงหูหิ้ว ไปกินกับอันใบผักบัวอยู่ตะฟังโทงจะแซ่บๆ ข้าวปุ้นข้าวปานก็มีดอก ถ้าบ่เป็นยามบุญก็เพิ่นบ่แลกข้าวไว้ก็บ่ได้กินดอกข้าวปุ้น คุมื้อนี้ยังมีเบิดคุอย่างสบายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ดีอยู่นะยังบ่ทัน ถึงขั้นที่ว่าได้ตำข้าวกิน แต่ว่าทันได้หาบน้ำนี่จ้ะพี่น้อง หาบน้ำไปต่อแถวกันโอ้ย สู้จะได้แต่ละหาบ แล่นเล่นจนเมื่อย อืมแซ่บกว่าพี่น้อง อร่อยดีอร่อยดี ถั่วงอกงามจ้ะงามอีหลี คันดูเด็ดหามันก็งามล่ะ ซุ่มเขาเจ้าพ่อเขาเจ้าพ่อใส่ถุงปุ๋ยเนาะปาดทวดนี่เนาะ ของนางพ่อใส่กระดาษทิชชู่ก็บ่ได้ปาดเนาะพี่น้อง ปาดยาก ดูเด็ดก็ได้จังซี่เนาะ ดูเด็ดก็งามคือเจ้าคือเก่า โอ้ย เอาผิดบ่ถือแถวนอนางเอ้ย ยุ่มๆเข้าไปครับพี่น้อง อืม โทษนะกินมุ่มม่ามจักหน่อยนะ ถั่วงอกเป็นกลางๆ อืม เผ็ดนะครับพี่น้อง เผ็ดอีหลีอีหลอนะคะไม่ได้เผ็ดเล่นๆ ทั้งอมยาบ้วนปากทั้งแสบปาก แซ่บๆนัวๆจ้าที่ครัวนางเอก ต้มจับฉ่าย เกิดขึ้นมาก็บ่เคยเฮ็ดต้มจับฉ่ายจักเทื่อ หาก็มาเฮ็ดอยู่ฟินแลนด์นี่ค่ะนี่เฮ็ดรอบที่สามแล้วจ้ะนางเฮ็ดน่ะ นางเฮ็ดเอาไว้ถ้าฮอดไปโรงเรียนน่ะจ้ะ อืมพี่น้องแซ่บปาก แซ่บปากแซ่บปาก พี่น้องนั่นยังกินน้อค่ะ นั่งกับคำแล้วดิเนี่ยพูดน่ะสี่โมงแลงแล้วนั่งน่ะ เรื่องเรื่องกับตาบายโมง แต่ว่าโทรเว้าเรื่องเรียนแน่โทรหาหมู่แน่ ส่งเงินมาใส่งวดรถแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่ซั่วสิแล้วค่ะพี่น้องนี่ล่ะ คือยังเฮ็ดนี่แหละค่ะ เฮ็ดอยู่นี่ล่ะตอนเนี่ยสี่โมง อีกสิบนาทีสี่โมงอะพี่น้อง อยู่หน่อยก็ยากตามหน่อยอยู่หลายก็ยากหลาย อยู่สองคนก็ยากสองคน อืม แซ่บ บางเล่นนึงก็ไปแซ่บกระดอกกระเดีย อร่อยดีอร่อยดี อืม อืม สดต้มจับฉ่ายเฮาค่ะ หมูจะเท้าสองหัวบักใหญ่ ที่นางบานางหั่นต้มล่ะ แนวเขากับมันน่ะมันก็มันหมูสามชั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่านางก็บ่นางบ่ค่อยมักโดยส่วนตัวอยู่แล้วนางก็บ่ค่อยมักหมูสามชั้นปานใด กินได้อยู่แต่ว่าให้มากเลยนี่ก็บ่มักหรอกจ้ะ กินได้คาบหนึ่งสองคาบแล้วก็ต่อไปก็เอาละเบื่อละบัดนี้นี่นาง นางก็เลยต้มใส่อันสันคอมันจ้ะมันมีแต่เนื้อ ก็เลยส่งบ่แซ่บปานใด รอบแรกต้มใส่อันสามชั้นรอบสองต้มใส่กระดูกอ่อน รอบสามต้มใส่สันคอมัน สามครั้งร่วมกันนี่ ครั้งที่สองแซ่บจ้ะต้มใส่กระดูกอ่อนนางมัก เดี๋ยวนางจะได้ซื้อกระดูกอ่อนไว้จ้ะ อันนี้ฮู้แล้วต้มเบิ่งสามสามอย่างนี่ฮู้แล้วว่ามักอันใด อืมพี่น้อง คุยตำบักหุ่งต่อกับพี่น้อง อืม มันคุยยากกินกลับเอาอย่างพี่น้อง ถั่วงอกทำเอง อืม คักแท้ๆ นางสิกินต่ออยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าคลิปมันสิยาวเกินไปโพด สำหรับคลิปนี้นางก็บ่มีหยังหลาย ก็มาเว้าเรื่องอันนางไปโรงเรียนนั่นล่ะจะตกรถเมล์อั่นท่ารถเมล์โดนล่ะสู่พี่น้องฟัง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกฟรีแลนซ์คือเก่าแม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า